สวัสดีครับผมบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับวันนี้ <coughs> ฟุตบอลนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับกลับมาเตะกันแบบสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเต็มโปรแกรมแล้วนะครับบังจะพาไปที่นะครับคู่เบิร์นลี่ย์กับมิดเดิลสโบรห์นะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในคืนนี้เลยนะครับเบิร์นลี่ย์ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับในฤดูกาลนี้ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่แข่งขันไป 22 นัดนะครับมี 44 แต้มนะครับส่วนโบโรนั้นนะครับอยู่ในอันดับที่ 13 นะครับ 22 นัด 30 แต้มนะครับถ้าดูตามอันดับนะครับโบโรอาจจะอยู่กลางตารางแต่ว่าคะแนนนั้นตามโซนเพย์ออฟอยู่แค่นะครับตามโซนเพย์ออฟเปสตันนอร์ทเอนด์อยู่แค่ 4 แต้มนะครับถ้าชนะนัดนี้ยังคงจะรักษาโอกาสในการที่จะลุ้นเข้าไปเพย์ออฟขึ้นพรีเมียร์ลีกได้นะครับแต่ว่านะครับมาเจอกับเบิร์นลี่นะครับทีมจ่าฝูงนะครับซึ่งในปีนี้ฤดูกาลนี้นั้นโอ้โหแข็งแกร่งทั่วแผ่นจริงๆสำหรับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับ บางมองว่านะครับ ครึ่งช่วงตัวที่เบิร์นลี่นะครับเป็นต่อมิดเดิลโบนั้นบางมองว่าคืนนี้เบิร์นลี่นะครับน่าจะเอาชนะมิดเดิลโบไปได้นะครับน่าจะเอาชนะมิดเดิลโบไปได้นะครับแล้วก็รักษาตำแหน่งจ่าฝูงนะครับรักษาตำแหน่งจ่าฝูงหนีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกไปได้อีกนะครับเพราะนั้นคืนนี้ชี้ไปที่เบิร์นลี่เจ้าบ้านครับผมสวัสดีครับ